โอ้โหได้เต็มๆเลยงานเนี้ย อันนี้เหตุการณ์รถแก๊สระเบิด โอ้โหใหญ่โต แสดงว่าถังมัน
รถด้วยไหนคน
เออลนคนออกหมดแล้วไม่อยู่หรอกเฮีย
โอ้ยรถยืนบัง
โอ้มันแสดงว่ามันหลายๆลูกนะแล้วค่อยๆระเบิดทีลูกละลูก โอ้โหใหญ่โต โอ้โห ใครจะเข้าไปดับกูถามจริง มันไหม้นานแล้วเนี่ยนะ รู้สึกว่างานเรารีบเราไม่รีบเลยเนี่ย โอ้โห
แล้วรถคันนั้นก็ไหม้เลย ฟ้า เดี๋ยวคือมันฟ้าไหม้
เรามีวิ่งมาทางนี้บ้างวะ อ้าวรถเก่งเมื่อกี้ไม่ไหม้เลยไหม้แล้ว ตอนแรกไม่ไหม้เลยไหม้แล้วเนี่ย